เดี๋ยวเราได้เห็นครม.ชุดใหม่แต่เราได้เห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อวานนี้แอบมีแว่วมาจริงๆแว่วมา
อืม
2-3 วันแล้วแหละ
ครับ
แต่เป็นกลุ่มที่ทุกคนบอกว่าก็น่าจะช่วยเขาสักทีนึงเขาเป็นเสาหลักเศรษฐกิจไทย
โลกลืมเหรอ อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาก็อัดฉีดไปหลายมาตรการก็ยังไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวแต่ว่าพอมีข่าวนี้ปุ๊บนะเริ่มเห็นเหมือนกันเรื่องการที่จะให้มีการปล่อยเช่า ไม่ว่าจะเป็นห้องพักหรือคอนโดระยะสั้นหรือใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น
อืม
Airbnb อ่ะ
อืมแ ต่
Airbnb Friendly นะ จะช่วยได้ไหมจะช่วยได้ไหมเรามีกำลังซื้อที่จะตอบรับกับมาตรการนี้ไหม
อืม โอ้โหเต็มเต็มอ่ะ เห็นว่าเมื่อวานหุ้นกลุ่มคอนโดอะขึ้น
ใช่
มันชัดมากเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติ50-60%ที่ซื้อในคอร์ดคอนโดเนี่ยจีนถูกไหมพม่ากัมพูชาอะไรพวกเนี้ยจีนเนี่ยเขาซื้อมาทำ
อืม
Airbnb แต่ประเด็นถ้าเกิดเราจะออกเรื่องนี้จริงๆนะ อย่างน้อยเนี่ยถ้าคิดอีกสัก step หนึ่งคือออกแอปไทยขึ้นมา คือไหนๆคุณจะให้ประเทศเนี่ย
ออกอะไรนะออกอะไรนะ
เปิดรับ Airbnb เต็มที่ซึ่งมันไป hurt กับกลุ่มโรงแรมนะอย่าลืมมันมีได้กลุ่มได้เสียถูกไหม
อืม
แต่ถ้าคุณจะทำ Airbnb ให้เต็มที่จริงๆนะ คุณช่วย ทำประเทศไทยมีแอปประมาณ Airbnb ในเมืองไทยขึ้นมาแน่ไปจอยก็ได้เช่นอ่ะคุณ Airbnb เราเปิดนะมาถือหุ้นกับบริษัทไทยไม่คิดเอง100%คงยากเป็นบริษัทย่อยของ Airbnb หรือ Trip.com อะไรก็มาเฮ้ยไทยเมเจอร์50%ได้ไหม อ่าแล้วต่างชาติมาถืออีกเฉลี่ยไอเนี่ยให้มันได้เป็นของคนไทยบ้างสักกึ่งหนึ่งก็ดีไม่ต้อง100%ถ้าทำจริงๆก็ต้องยอมรับกลุ่มคอนโดเนี่ย
อืม
หลังจากที่มันแฟบไปเรื่องเนี้ย มันก็จะมาจะเห็นว่าหุ้นโอลิเอยสุภาลัยเอพีที่มีคอนโดสิริเนี่ยมันมาหมดอ่ะ
อืม อืม ใช่
ก็ถือว่าเป็นนโยบาย สร้างสรรค์แล้วก็อีกคนหนึ่งกลุ่มโรงแรมคงปวดหัวโดยเฉพาะโรงแรมกลุ่มโรงแรมที่เป็นเขาเรียกว่า โรงแรมแบบ ไม่ใช่เป็นแบรนด์ดิ
โฮสเทลใช่ไหมหรือจะเป็นแบบไหน
เออไม่ใช่เป็นแบรนด์อะโรงแรมท้องถิ่นเอย
เออ
โรงแรมแบบ ผมมีตึกสักตึกหนึ่ง develop ขึ้นเป็น boutique hotel นะท่านอาจจะ
อืม
โอ้โหเซ็งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ สิ่งที่รัฐบาลเวลาออก policy เนี่ยในเชิงเศรษฐศาสตร์เรามักจะบอกว่าเราต้องดูว่าคนนี้ได้ คนนี้เสียถูกไหมเอาผลประโยชน์ของคนที่ได้เนี่ยมาเกลี่ยชดเชยคนที่เสียประโยชน์เพราะว่าไม่มีทางที่ออกนโยบายแล้วจะไม่มีคนจะได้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 หมดมันต้องมี win
อืม
loss gain สิ่งที่นักนโยบายหรือการขับเคลื่อนของนักการเมืองสมัยใหม่นะผมคิดว่าอันนี้ มันก็ generate benefit ที่คนหนึ่งได้เข้ามาเนี่ย cover คืนคนที่ขาดทุน และให้เขาอยู่
อืม
sustain ได้มันก็ทะเลาะกันอ่ะเดี๋ยวไอ้กลุ่มนี้ออกมานะเดี๋ยวกลุ่มโรงแรมก็เดินออกมาประท้วงอีกอ่ะดูก็ไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาทาง แคร์ take care คนที่มันเสียผลประโยชน์จากการออกนโยบายนี้ด้วย
อืมแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ายังไม่ได้ออกนะ
ใช่
มีแค่การพูดคุยหารือเป็นข่าวมาแค่นั้นแล้วเมื่อวานนี้คือเราเห็นแรงกระตุก
อืม คือ อืม
จริงๆอะกลุ่มเนี้ยเขาค่อยๆขึ้นมาแล้วแหละแต่มันยังไม่มีอะไรที่มันหวือหวา
ไม่รู้เรียกว่ากระตุกไปเชื่อหรือเปล่านะคือจริงๆเนี่ยการส่งข้อมูลออกไปเนี่ยคือฝั่งเอกชนเนี่ยไปบอกรัฐบาลว่าอยากได้อย่างนี้
จน เออว่าอยากได้
แต่สิ่งที่คุณอนุทินพูดมีอยู่แค่4เรื่อง
อืมใช่
ชัดเจนแล้วอ่ะแก้นโยบายเรื่องพลังงานก็พูดแล้วนะว่าไม่เอาแก๊ส ไป subsidy ภาคอุตสาหกรรมไอ้นั่นกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ขึ้นมาด้วยค่าแก๊สเนี่ย
เออ เดี๋ยวนะแต่ว่าจะลดค่าไฟ4สตางค์นี่โรงไฟฟ้าลงมากกว่า4สตางค์ไปเยอะมากเลยนะ
แต่เขาพูดเรื่องนี้ไงว่าตอนแรกมีข่าวว่าแก๊สพูเนี่ยจะเอาอุตสาหกรรมจ่ายตามจริงแล้วนะไม่ถูก discount เหมือนที่ได้เปรียบเรื่องค่าไฟ มันอุตสาหกรรมก็ตอนแรกเขาจะเอามาแชร์ปัจจุบันบอกไม่ชดเชยไม่เอาอุตสาหกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะนั้นเนี่ยโรงไฟฟ้ารับเหมือนเดิมมันก็เลยโดนสองเด้งทั้งค่าไฟแล้วก็
อืม เออ สองเด้ง
ราคาต้นทุนแก๊สที่ไม่ลงเขาพูดชัดแล้วเรื่องนี้อันนี้ชัดใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่เรื่อง property เนี่ยเอกชนยันขึ้นไปซึ่งเขาไม่ได้พูดเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มนี้มันมีได้และเสีย
อืมอืม
มันก็ กระตุกขึ้นไปเมื่อวานก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากระตุกไปเชื่อหรือกระตุก
ขึ้น เออ
ไปจริง
เพราะจริงๆแล้วว่าถามว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์เขามีมาตรการกระตุ้นไหมเขามีนะคุณผู้ชม LTV เขายังลดอยู่นะลดไปถึง่
อืม ใช
เขาไม่ใช่ลดเขาเป็น 100% ไปจนถึง มิถุนามั้งมิถุนาปีหน้าแล้วก็
ใช่เมื่อก่อนเคย120ถูกไหม
เออแล้วก็เรื่องของค่าธรรมเนียมการโอนอะไรเงี้ย
อืมต่ำกว่า7 ล้าน
ก็ยังอยู่นะ และ
อืม
แถมดอกเบี้ยขาลงอีก
ถูกต้อง คือกำลังจะบอกว่าตลาดที่เขากำลังพูดเมื่อวานเนี่ยคือตลาดของคนนอกประเทศที่ซื้อมาปล่อย
มา
Airbnb
อืม
คนไทยอะทำแล้วลองไม่ได้ success เพราะนั้นเนี่ย ก็เลยว่าไอ้สิ่งที่พูดเมื่อวานเนี่ยมันดูไม่มีน้ำหนัก ที่จะดันให้หุ้นเนี่ยไปต่อได้เพราะว่าอุตสาหกรรมของ property จริงๆเนี่ยก็ต้องขับเคลื่อนด้วยความต้องการที่อยู่อาศัยถูกไหม
อืม
ดอกเบี้ยเนี่ยเป็นตัวเสริมทำให้การซื้อมันง่ายขึ้นแต่ตราบใดที่คนยังไม่ comfort ที่จะซื้อก็คือรายได้ในกระเป๋าเราไม่เพิ่มขึ้นมาก
อืม
เราก็ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนที่อ่ะ
อืม
หรือซื้อเพิ่มหรือซื้อเก็งกำไรเพราะฉะนั้นจริงๆ wave ของ property เนี่ยมันยังไม่ชัดในแง่ของการฟื้นตัวแล้วกัน
อืม
demand ยังไม่ strong พอเพราะเงินในกระเป๋ายังไม่ดีแต่ถ้าหุ้นขึ้นเยอะๆ1,400ไม่แน่นะ wealth effect มันมา
อืม
เราก็เขาเรียก
อ่า
diversify เอาขายหุ้นไปซื้อ property ซื้อคอนโดเป็นไปได้ไอ้นั่นนะเคสนั้นก็ท่านก็รอ1,400แต่ว่าหุ้น property มันอาจจะขึ้นแล้วตอนนั้นนะมันก็ต้องชะล่าใจนี้แต่ว่าถ้าสิ่งที่จอยพูดต้นรายการเนี่ยมาได้จริงเนี่ยมันดีแน่นอนบอกได้เลยแต่ว่ามันจะมาไหมอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ค่ะ อ่า อืม ค่ะอันนี้ก็ตามด้วยเพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าก็ขึ้นมาตามกระแสข่าว ที่เหลือเราก็ยังต้องตามต่อว่ากำลังซื้อจะมาไหมอย่างที่พี่จุงว่านะคะสำหรับกลุ่มอสังหานะวันนี้หยิบมาเป็นหุ้นมีประเด็นในวันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่จุงมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ